สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม อยู่กับผมน้องปิ๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับ ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงนะครับมีอุบัติเหตุบนถนนปลวกแดงมุ่งหน้า ร้านสมหมายนะครับผมตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับจากแยกลุงอุ้ยมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับผมเป็นอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งกับรถจักรยานยนต์นะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นชายอยู่ณจุดเกิดเหตุณเวลานี้นะครับ พี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงกำลังเข้าทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ นะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจาก แอล จี หรือมุ่งหน้ามาจากแยกลงอุ้ยปลวกแดงนะครับ จากแยกลงอุ้ยปลวกแดงมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับผมระมัดระวังด้วยนะครับเห็นแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงอยู่ให้ชะลอความเร็วนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับกับเจ้าหน้าที่อาสาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้นะครับผมนี่ครับเป็นอุบัติเหตุรถ จักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ สีดำนะครับกับรถยนต์เก๋งนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับฝนกำลังโปรยปลายนะครับ ฝนกำลังโปรยปลายลงมาอยู่ณเวลานี้นะครับพี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนิดนึง นะครับ ขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายด้วยนะครับเข้าทำการช่วยเหลือนะครับผมอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นบนถนนปลวกแดงมุ่งหน้า แอล จี นะครับจุดเกิดเหตุอยู่ปากทางเข้าร้านสมหมายนะครับผม ปากทางเข้าร้านสมหมายนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ เบื้องต้นนั้นได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับกู้ภัยปลวกแดงกำลังเข้าทำการช่วยเหลือประถมพยาบาลเบื้องต้นอยู่นะครับพี่น้องประชาชนก็ให้ระมัดระวังนะครับเห็นแสงไฟวาบๆนะครับชะลอความเร็วนิดนึง เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขณะนี้ฝนกำลังตกโปรยปลายนะครับใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับผม นี่ครับขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่รับบาดเจ็บเป็นกำลังใจให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับ ได้รับความปลอดภัยนะครับผม นี่ครับเป็นอุบัติเหตุนะครับบนถนนปลวกแดงมุ่งหน้า แอล จี นะครับ จุดเกิดเหตุนะครับหน้า ปากทางเข้านะครับหน้าปากทางเข้าร้านสมหมายนะครับผม ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับขณะนี้รถกำลังติดขัดอย่างหนักนะครับเนื่องจากเป็นเวลาเร่งด่วนแล้วก็มีฝนฟ้าตกนะครับฝนฟ้าตกอยู่ณเวลานี้นะครับจากแยกลงอุ้ยปลวกแดงมุ่งหน้าเข้าป่ายางเนินกระบกนะครับหน้าร้านสมหมายพอดีเลยนะครับ พี่น้องประชาชนระมัดระวังนิดนึง นะครับเดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนแก่เจ้าหน้าที่อาสา กู้ภัยปลวกแดงนะครับที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่ณเวลานี้นะครับผม นี่ครับเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับขับขี่จักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ สีดำนะครับผม แล้วก็ประสบเหตุกับรถยนต์เก๋งนะครับ สีดำนะครับตอนนี้ กำลังเข้าทำการช่วยเหลือนะครับโดยมูลนิธิอาสากู้ภัยปลวกแดงของเรานะครับปฏิบัติหน้าที่เข้าช่วยเหลืออยู่ณเวลานี้นะครับ ก็ขอให้ผู้บาดเจ็บนั้นได้รับความปลอดภัยนะครับผม บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับผม กู้ภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ชีพของกู้ภัยปลวกแดงและพลเมืองดีเข้าทำการช่วยเหลืออยู่ณเวลานี้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับผมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าเราประมาทนะครับตอนนี้นะครับในเขตอำเภอปลวกแดงฝนกำลังตกนะครับผมก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนระมัดระวังด้วยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ นี่ครับได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงนะครับผมมีอุบัติเหตุบนถนนปลวกแดงมุ่งหน้า แอล จี นะครับปากทางเข้าร้านสมหมายนะครับปากทางเข้าร้านสมหมาย ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับในที่เกิดเหตุนะครับกู้ภัยปลวกแดงตรวจสอบแล้วเป็นรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เก๋งนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับขณะนี้กำลังทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและจะ รีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ ใช้รถใช้ถนนสังเกตสัญญาณไฟวาบๆนะครับของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดง นะครับให้ระมัดระวังเดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับ ไม่ว่าท่านจะมุ่งหน้ามาจากป่ายางเนินกระบก นะครับหรือท่านจะมุ่งหน้ามาจากแยกลุงอุ้ยปลวกแดงนะครับ ปากทางเข้าร้านสมหมายสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ฝนกำลังตกโปรยปลายนะครับผม ฝนกำลังตกเลย นะครับนี่เห็นไหมครับ ระมัดระวังครับผมอันตรายนะครับอันตรายนะครับอย่าเปิดเลนสามเลนสี่มานะครับค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉี่ยวชนกับรถพี่ๆอาสากู้ภัยเอานะครับผม นะครับท่านที่มุ่งหน้ามาจากแยกลงอุ้ยนะครับนี่มุ่งหน้ามาจากแยกลงอุ้ยนะครับให้ระมัดระวังนะครับฝั่งซ้ายสุดเลยนะครับมีอุบัติเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับซ้ายสุด นะครับพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงก็กำลังเข้าทำการช่วยเหลือและจะรีบเคลื่อนย้ายนะครับผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ เบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ สีดำนะครับผมประสบเหตุกับรถยนต์เก๋งนะครับ ตอนนี้กำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นและจะรีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม นะครับใครเป็นเพื่อนก็ติดต่อที่โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ ผู้บาดเจ็บเป็นชายนะครับผมอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับ นะครับใครจำจำได้นะครับเป็น พี ซี เอ็กซ์ คันนี้นะครับนี่เขียนสติกเกอร์แบบนี้นะครับพุทธจาเนี่ยพุทธวจรนะครับพุทธวจนนะครับสติกเกอร์แบบนี้เป็น พี ซี เอ็กซ์ สีดำนะครับ ผู้บาดเจ็บยังอยู่กลางถนนนะครับผม อ่าอยู่ข้างถนนแล้วนะครับเคลื่อนย้ายเข้ามาแล้ว โอ้ฝนตกด้วย นะครับฝนตกด้วยนะเวลานี้นะครับ ที่ไหนครับแอดขอโทษนะครับแป๊บนึง นะครับ ปลวกแดงนะครับแยกลงอุ้ยปลวกแดงมุ่งหน้าป่ายางเนินกระบกนะครับปากทางซอยสมหมายนะครับปากทางซอยสมหมาย นะครับผมตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ปากทางเข้า หมู่บ้านนี่ครับคาราโอเกะร้านสมหมายร้านเก่าตรงนี้นะครับซอยที่จะทะลุออกข้างฟอร์ดได้นะครับ นี่ครับซอยนี้เลยนะครับตรงปากทางพอดีนะครับ ก่อนถึงอู่ช่างโต้งนะครับก่อนถึงอู่ช่างโต้ง พี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับผม ขณะนี้ มีอุบัติเหตุอยู่นะครับผมเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับกับรถยนต์เก๋งมีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับที่พี่อาสากู้ภัยปลวกแดงและพลเมืองดีกำลังเข้าทำการช่วยเหลืออยู่ณเวลานี้นะครับ ก็ขอให้พี่ปลอดภัยนะครับขอให้พี่อย่าได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้กำลังทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับและจะรีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม เป็นอุบัติเหตุนะครับบนถนนปลวกแดงมุ่งหน้า แอล จี นะครับจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ที่ปากทางเข้าร้านสมหมายนะครับผมหรือก่อนถึงอู่ช่างโต้งนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม นี่ครับผู้บาดเจ็บตอนนี้เคลื่อนย้ายขึ้นนะครับรถนอ นะครับรถกู้ชีพของกู้ภัยปลวกแดงหนึ่งสามสี่แล้วนะครับแล้วจะรีบทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม ท่านที่ใช้รถใช้ถนนอยู่แยกลงอุ้ยปลวกแดงก็หลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพด้วยนะครับผม นะครับกำลังจะ ทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับ นี่ครับ นะครับแยกลงอุ้ยปลวกแดงหลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพด้วยนะครับผมนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพนิดนึงนะครับกำลังจะรีบเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ เอาละครับแยกลงอุ้ยหลีกเลี่ยงด้วยนะครับผม ผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับ นี่ครับ นะครับแยกลงอุ้ยหลีกเลี่ยงเส้นทางนิดนึงนะครับผมชะลอความเร็วด้วยให้กับรถกู้ชีพได้นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงได้อย่างปลอดภัยก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่หลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพนะครับผม นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ สีดำนะครับ พี ซี เอ็กซ์ สีดำคันนี้นะครับผม ครับทะเบียนหนึ่งกไก่สรศรีระยองเก้าห้าหกห้าไอ้หกสามนะครับหนึ่งกไก่สรศรีระยองเก้าห้าหกสามนะครับผม พี ซี เอ็กซ์ สีดำนะครับผม นี่ครับกับรถยนต์เก๋งสีดำนะครับผมเป็นเชฟนะครับเชฟคันนี้นะครับสสราชอชิงสองหนึ่งเก้าศูนย์กรุงเทพมหานครนะครับผมอยู่ปากทางเข้าร้านสมหมายนะครับซอยสมหมายเขาเรียกซอยสมหมายตรงนี้นะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่เจ้าหน้าที่อาสาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้นะครับชะลอความเร็วนิดนึง นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเอาละครับผมสุดท้ายนี้ผมน้องปิ๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดง นะครับจากลาพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงไปก่อน อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนปลวกแดงมุ้งหน้า แอล จี นะครับก่อน อาถึงอู่ช่างโต้งนะครับผมปากทางเข้าร้านสมหมาย ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ